สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถใช้งานสวยๆ มาฝาก 1 คันนะครับ อัลติสรถบ้านแท้แน่นอน ไม่เคยชนนะครับ คันนี้ Toyota Corolla Altis 1.8 ตัวท็อปสุดปี 2009 นะครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ ไม่เคยติดแก๊ส ไม่เคยชน มาชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรี บริการจัดส่งได้ทั่วไทย บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย 3,700 โดยประมาณนะครับ ผ่อนได้ 6 ปีนะครับ คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์รอรับรถได้เลยครับ กับอัลติสรถบ้านแท้แน่นอน ไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับ ใช้ไมล์ไปแล้วนะครับ 250,000 กิโลเมตรนะครับ รถสภาพพร้อมใช้แม็กสวยๆ ยางใหม่ครับ ใครชอบถูกใจกับราคาและสภาพนะครับ คันนี้จัดได้ 260,000 เลยครับ สนใจนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ กับ Toyota Corolla Altis นะครับ ตัวนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ แล้วมีม่านหลังแบบดึงด้วยนะครับ รถสวยมากๆนะครับ สภาพดีไม่เคยชนนะครับ การันตีว่าไม่เคยชน ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์ทั้งหมดนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์แน่นๆ 1.8 ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ มีใครกำลังหา 1.8 อยู่ไหมครับจำได้ว่ามีคนถามหา แต่ตอนนี้ลืมไปแล้วนะครับ ใครที่สนใจนะครับ และยังดูช่องนี้อยู่ มาแล้วครับ 1.8 1.8 นะครับ เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ Toyota Corolla Altis รถบ้านแท้แน่นอน สดได้ผ่อนได้นะครับ 198,000 บาทนะครับ สนใจมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพนะครับ กุญแจรีโมทเซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็ก ABS นะครับ เป็น 1.8 ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ ปี 2009 ครับ รถอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้มากๆนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างนิ่มๆครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาและตัดสินใจกับงบประมาณที่ท่านเตรียมนะครับ ผมคัดมาแล้วเช็คมาแล้วนะครับ เราไม่ได้ซื้อรถประมูลหรือลานประมูลนะครับ เราซื้อจากบ้านหรือส่วนมากก็จะเป็นรถเทิร์นโชว์รูมนะครับคันนี้สภาพสวยนะครับ สีสันเงางามเงาฉ่ำ เกียร์เครื่องยนต์แน่นๆ ภายในสวยหรูกว้างขวางนั่งสบาย ดูแลง่ายอะไหล่หาได้สบายใจ ใช้กันได้อีกยาวยาวๆเลยนะครับ รุ่นนี้มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ คัดและเช็คมาเรียบร้อย ทนทานดูแลง่ายใช้กันได้ยาวๆนะครับ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเบาะหนังสภาพงามมากๆนะครับ คัดและเช็คมาเรียบร้อย สมาชิกสนใจอยู่ใกล้นะครับ มาชมอยู่บ้านไกลนะครับ ไม่สะดวกเดินทาง เรามีบริการจัดส่งถึงบ้านนะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอน ใครอยู่ใกล้ก็มาเลยนะครับ มินบุรี มินบุรีนะครับ บิ๊กซีมิน รถสวยสมบูรณ์นะครับ ไม่เคยชนนะครับ การันตีว่าไม่เคยชน ใครที่สนใจเข้าใจนะครับ คันนี้สวยเดิมซอกเดิมไม่เคยติดแก๊สนะครับ มาเลยครับมาเลย ฝากไว้เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกที่ชอบ Altis นะครับ 1.8 ออโต้นะครับ ใครชอบก็มาดูมาลองได้ครับ รถสวยจะสดจะผ่อนผ่อนวันละ100กว่าบาท เอาไปใช้งานเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายไปกันได้หลายคน ไปกันได้ทางบ้าน รับส่งลูกหลาน รับส่งพ่อแม่ รับ ได้หมดครับ รับรองว่าใช้งานได้ครับ